Every day you ตื่นเช้ามา you ต้องบอกตัวเองว่าสำเร็จนะ ถ้า you บอกว่านี่กูล้มเหลว <laughs> you ก็จะไม่เจอสำเร็จคำว่าสำเร็จคืออะไรอะนอนกินได้ มีความสุขก็พอแล้ว you มีเงิน100 ล้าน you มี100 บาท you ก็กินสามมื้อ เรามีความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็มาเปิดธุรกิจของตัวเองชื่ออัลเฟรโด3อาทิตย์แรกคนเยอะมาก โอ้โห เราคิดว่าเพราะความเก่งของเรามั้ง ความหล่อของเรามั้ง สุดท้ายไม่ใช่เลยอะภาพหลอกลวงก็คือหุ้นส่วนอะพาเพื่อนมากินไง หลังจาก3อาทิตย์ถัดไปเนี่ยนั่งตบยุงกันระเบิดเถิดเทิงหุ้นส่วนก็เริ่มถอน การเป็นเชฟเรารู้แค่ 4P ไม่รู้หรอกไอ้ 4P price place promotion product เราไม่รู้ เรารู้จาก Pepsi Pepper Pepperoni Pizza เรารู้แค่ 4 นี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็เลยต้องหาทางการทำตลาดโดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์แถมได้ตังค์รายการหมอซงเนี่ยชื่อตามไปดูเนี่ยพี่ซงกับแกรมมี่เนี่ยจะลงมาทานตอนดึกๆบอกพี่ซงเนี่ยผมจะไปแข่งขันพิซซ่าระดับโลกที่ลาสเวกัสในเอเชียยังไม่มีใครทำพี่ซงบอกเออพี่จะเอาชนะพวกเขาได้ยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ซง <laughs> ผมยังไม่รู้แต่ผมไปอ่ะแต่ช่วง 8 เดือนเนี่ยผมฝึก everyday ประกอบกับต้องทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ประกอบกับต้องซ้อมพิซซ่าวันละ 4 ชั่วโมง ต้องออกกำลังกายอีกวันละ 2 ชั่วโมง วันแข่งเนี่ย4ประเภทผมสอบตก 3 ใจเสียนะ เราไม่ได้เสียเพราะเรารู้เราจะต้องการไอ้ตัวนี้ ปีนั้นมันแข่งข้างนอก ปีนั้นเป็นปีแรกที่หิมะตก โอ้โห ที่แบบ 6 นิ้ว 7 นิ้วเหลือ 2 <laughs> กล้ามที่เตรียมไปเหี่ยวหมดเลย <laughs> ขึ้นเวทีเขาไปดับไฟฟุ่มไอ้คนจุผมก็เฮ้ยมันมาแปลกเว้ยขึ้นไปบนเวทีปุ๊บผมก็ก้มลง แล้วผมก็ไปแบบไอรอนแมนแบบ แล้วเพลงขึ้น10 หมื่น10 หมื่น10 หมื่นฝรั่งบอกไอ้เหี้ยอะไรวะ ฝรั่งมันเริ่มงงไงแล้วเราก็ลุกขึ้นช้าๆไอ้จังหวะตึ้งตึ้งผมฉีกเสื้อโอ้โหแบบ ไม่มีโชว์แบบนี้ไงเหลืออีก1 นาทีเอาดิเอาแป้งขึ้นมาปุ๊บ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 ทำที่เราทำได้นะแต่ไม่ตกแล้วเสือประกาศศุภกิจรุ่งโรจน์ from Thailand โอ้ทุกคนเกาหัวหมดเลยนะ ที่อะไรว่าไทยแลนด์เราก็ได้รางวัล กลับมาพี่ทรงก็ทำการตลาดระเบิดเถิดเทิงเห็นไหม free marketing ก็เลยขายเถิดเทิงเลย อาทิตย์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 4 หายหมดเลยลูกค้า เพราะอะไรพี่ อ๋อ นี่ไม่ใช่รสชาติไทย ผมก็ไปปรุงซอสของผมใหม่ ผมก็ไปบอกพนักงานว่า you อยากจะใส่อะไรในถังซอสอันเนี้ยคนนึงก็ไปเอา ketchup มา อีกคนนึงก็ไปเอาน้ำตาลมา แล้วก็คนผมก็ชิมมันไม่ใช่อ่ะมีพนักงานอยู่คนบอกว่าเชฟอยากอยู่เมืองไทยหรือกลับนอก แรงนะ กูเป็นคนนักสู้เว้ย forward มาแล้วไม่ถอยอ่ะเป็นไงเป็นกันก็เลยต้องเปลี่ยนซอส จนปัจจุบันนี้พิซซ่าอัลเฟโดขายไปเมื่อปี 2000 ได้เงินมาก้อนหนึ่งผมก็มาเปิดโรงงานอุตสาหกรรม ผมทำกึ่งสำเร็จรูปเลยไง แล้วก็ไปส่งตามสาขาโลตัสคาฟูบิ๊กซีสมัยนะ แล้วก็มาเริ่มมาเจอปี 54 ผมเจอน้ำท่วม ก็ตัดสินใจเอ๊ะทำไงต่อ แต่สู้ต่อก็ต้องใช้เงินเพิ่ม ถ้าเราขายเราก็เคลียร์ธนาคารได้ ก็เลยขายหมดเลย ข้อดีอันนึงเล่นกีฬามา เพราะใจมันแน่นไง เราไม่ยอมแพ้ เราจงอย่าเป่านกหวีดตัวเองไง เจอวิกฤตการเงิน เจอวิกฤตพนักงาน เจอวิกฤตลูกค้าไม่สนใจเรา เราอย่าบอกโอ้ยกูล้มเหลวแล้ว ฉันพังแล้ว มันไม่ใช่ไง เราต้องปรับตัวไง เป็นนักพูดมาก็ 20 ปีละ ก็เคยทำรายได้สูงสุดการเป็นนักพูดในรอบเดียว 30 ล้าน ก็มีอยู่ปีนึงบรรยาย everyday เลยการที่ผมได้อะไรเนี่ยก็มาจากการที่ก็คือสอนตนก่อนสอนคน ล่าสุดผมบอกว่าเอ๊ะพี่จินตนาการเป็นไหม ซึ่งมาทุกคนเป็นหมด แต่ใช้ไม่เป็นกับการความสำเร็จ เราต้องสามารถหลับตาจินตนาการว่าปลายทางเราคือใคร เราต้องการอะไร แล้วก็ทอนกลับมาเราต้องทำอะไร เราต้องวางแผน plan your work work your plan ไงเราต้องมุ่งมั่น every day การที่เราก่อนแชร์หรือก่อนให้ความรู้ใคร เราเคยใช้แล้วอย่างเงินมันง่าย เรามีตา แต่เรามองไม่เห็นโอกาส ก็หมายมีของไม่ใช้เท่ากับไม่มีไงแต่ของเราเวลามีตาเราชอบไปมองเรื่องไม่เป็นเรื่องไงจนเป็นเรื่องไงกับการที่เราควรจะมามองอาชีพของเราอ่านหนังสือ ดู YouTube whatever ไปพัฒนาให้เราเก่งที่สุด นั่นแหละเราใช้สิ่งที่พ่อแม่ให้มาไงวิกฤตมันคืออะไรก็คืออุปสรรคอุปสรรคคืออะไรบทเรียนเราจะพัฒนาได้ยังไง ถ้าเราไม่เคยเจออุปสรรคไอ้ที่เราฝันอยากมีบ้านในฝันมันกิเลสทั้งนั้นแหละ รอบตัวเรามันเป็น opportunity ครับ แต่เราต้องเตรียมตัวไงเอาความสามารถของเราไปขาย เพื่อได้เงินมาเพื่อซื้ออยู่จะไปสร้างหนี้แล้วอยู่ไม่มีปัญญาจ่าย นั่นแหละอยู่กำลังหาความเครียดเข้ากับชีวิต ใช้ชีวิตแบบอย่าไปเครียด enjoy มีความสุขกับชีวิตซะมูลค่าของเราเนี่ยมีมากกว่าเงินในโลกใบนี้แหละ